สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังตามหาเครื่องขัดสีรถระบบโรตารี่มาใช้ในงานคาร์แคร์หรือว่าอู่สีนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลยเพราะว่า Shine Mate เนี่ยเขามีการพัฒนาเครื่องขัดสีระบบโรตารี่รุ่นใหม่ที่ชื่อรุ่นว่า EP809 นะครับรุ่นนี้นะครับออกแบบมาเพื่อการใช้งานระดับมืออาชีพเลยแล้วก็มาพร้อมกำลังมอเตอร์ที่สูงขึ้นแล้วก็มีฟีเจอร์ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการขัดสีรถแล้วก็ครอบคลุมไปงานถึงอู่สีเลยนะครับ จุดเด่นอันดับแรกของเครื่องขัด EP809 คือเรื่องของกำลังมอเตอร์นะครับที่อยู่ที่ 1,100 วัตต์ ซึ่งเป็นกำลังรอบนะครับที่จะครอบคลุมทั้งงานคาร์แคร์ไปจนถึงอู่สีงานขัดลบรอยกระดาษทรายเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็มีปุ่มปรับความเร็วรอบนะครับได้ 6 ระดับแบบ stepless หรือว่าต่อเนื่องนะครับเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 นะครับรอบขัดจะอยู่ที่ 700 ถึง 2,200 RPM และมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการปรับ speed ด้วยการกดไกนั่นเองนะครับเรากดลึกนะครับรอบก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับถ้าเราผ่อนออกมารอบก็จะเบาตามน้ำหนักในการกดไกของเรานั่นเองนะครับโดยมาดูการทำงานของระบบโรตารี่นะครับจะเป็นระบบที่อยู่หมุนอยู่จุดเดียวนะครับหรือว่าหมุนลักษณะคล้ายสว่านนะครับซึ่งตัว Shine Mate เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเรื่องของระบบเฟืองด้านในนะครับเราจะเรียกว่า Double Gear หรือว่า Double Reduction นะครับซึ่งระบบเกียร์โรตารี่ของ Shine Mate เนี่ยโด่งดังทั่วโลกนะครับในเรื่องของความทนทานนะครับแล้วก็แรง torque ที่มีกำลังนะครับในการสามารถขัดงานในประเภทอู่สีนะครับได้อย่างทนทานและก็รวดเร็ว ถ้า search ใน YouTube ดูจะเห็นได้เลยนะครับว่า Shine Mate เนี่ยโด่งดังในเรื่องของความทนทานทั่วโลกเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขามีความทนทานและรองรับงานหนักมากๆนะครับสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนามาให้เบาเพียง 1.9 กิโลถือว่าเบามากๆนะครับน้ำหนักเพียง 1.9 กิโลเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับเครื่องขัดตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ 3-4 กิโลก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขัดได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลย แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับดีไซน์ปุ่ม Spindle Lock นะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้กดนะครับเพื่อที่จะล็อกแป้นขัดและสามารถถอดเปลี่ยนแป้นได้อย่างง่ายนะครับสะดวกและก็รวดเร็วนะครับสำหรับใครที่ต้องมีการขัดสีรถมีการเปลี่ยนแป้นในขนาดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปขัดตามพื้นที่ที่เล็กลงตามซอกมุมนะครับตัวปุ่ม Spindle Lock เนี่ยมีประโยชน์มากสามารถกดแล้วก็ถอดเกลียวล็อกแป้นออกมาได้ทันทีนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกต่อเป็นข้อต่อสแตนเลสแท้ตัวนี้เป็นของ Shine Mate นะครับเพื่อที่จะเข้าซอกมุมเล็กๆต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับตัวเกลียวของเครื่องขัดจะเป็นขนาด 14 มิลนะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานสามารถเปลี่ยนใส่กับข้อต่อสแตนเลสแท้ของ Shine Mate แบบนี้ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวขัดตัวปลายนะครับก็เป็น 14 มิลเช่นกันนะครับเป็น 3 นิ้ว 2 นิ้ว 1.2 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมใส่หัวขัดได้หลากหลายรวมถึงตัวที่เป็นปากกาขัดก็สามารถใส่เครื่องตัวนี้ได้นะครับอยากให้สังเกตจะมีปุ่มเล็กๆนะครับข้างๆไกกดนะครับจะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับกดเพื่อล็อกความเร็วได้นะครับก็จะทำให้ เราขัดได้อย่างสบายนะครับ ไม่ต้องมานั่งคอยกดไกไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตำแหน่งของการปรับ speed นะครับสะดวกสบายมากนะครับ แค่เคลื่อนนิ้วโป้งไปด้านหลังก็สามารถปรับ speed ได้ทันที ตัวด้ามจับนะครับเขาก็จะเป็นแบบ soft grip ด้วยนะครับ เวลาจับเนี่ยจะจับถนัดมือแล้วก็นุ่มนวลนะครับ มาดูกันที่ตัวแป้นขัดนะครับที่มากับเครื่องของ Shine Mate เขาจะเป็นแป้น Flex Edge รุ่น V3 จะมีความยืดหยุ่นผลิตจากยูริเทนคุณภาพสูงนะครับ มีความทนทานสูงมากแล้วก็แถมมากับตัวเครื่องเลย ด้านหลังนะครับก็จะเป็น Air Vent นะครับดีไซน์มาระบายความร้อน ตัว Soft Grip ก็จะเป็นตัวสีเทาอ่อนๆนะครับทำให้เราจับนุ่มมือ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์ตัวเครื่องมาได้กระทัดรัดใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ใครที่มาได้ลองเนี่ยจะต้องติดใจอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ช่างที่ร้านเนี่ยได้ทดลองการใช้งานมาไปหลายคันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบคุณภาพกับราคาเครื่องตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมการรับประกันศูนย์ไทยนะครับ 1 ปีเต็มโดยบริษัทพิมุสออโต้ย้ำนะครับว่าเครื่องขัดของ Shine Mate เนี่ยเขาโด่งดังนะครับในเรื่องของความทนทานแล้วก็อะไหล่บริการหลังการขายอยู่แล้ว ใครที่เคยใช้มานะครับมากว่า 10 ปีจะรู้เลยนะครับว่า Shine Mate เนี่ยมียอดการสั่งซื้อซ้ำของที่ร้านเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมั่นใจแล้วก็บอกต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กล่องของเครื่องขัด Shine Mate รุ่น EP809 กันด้วยนะครับ โดยข้างกล่องเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะเป็นมาตรฐานของ Shine Mate เลย ก็จะมีรหัสเลข serial number นะครับ มีล็อตการผลิต อุปกรณ์ภายในบาร์โค้ดต่างๆนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องขัด Shine Mate ทุกๆ รุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านในก็จะมีตัวแคตตาล็อกที่เป็นเบอร์ชัวนะครับของ Product Line ทั้งหมดของ Shine Mate รวมถึงตัวเว็บไซต์ Shine Mate Official ตัวใหม่เนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับเขามีรายละเอียดเรื่องของสเปคดูง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีdetail มีรายละเอียดมีวิดีโอรีวิวทั่วโลกด้วย ถ้าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ใหม่ทำได้ดีมากเลยของ Shine Mate ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง EP809 นะครับโหต้องบอกว่าวัสดุbody ภายนอกนะครับดูดีมาก ตัวสายไฟยาวพิเศษ 5 เมตรนะครับตัวนี้แน่นอนว่าสมกับชื่อของ Shine Mate เลยนะครับ ถ้าเรา concern เรื่องคุณภาพ Shine Mate เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทางร้านการันตีเรื่องความทนทานแน่นอนนะครับเพราะจำหน่ายมานานกว่า 20 ปีแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแป้นขัด Shine Mate นะครับที่เป็นรุ่น Flex Edge นะครับคุณภาพดูดีเหมือนเดิมเลยนะครับ มาในซองพลาสติกมีบาร์โค้ดนะครับมีวันที่ผลิต แล้วก็อีกหนึ่งความเจ๋งนะครับ ก็เขาจะให้pen adapter pad มาด้วย ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ คือใครที่อยากจะเปลี่ยนจากแป้น 5 นิ้วที่เป็นขนาดมาตรฐานมาในกล่องนะครับ สามารถใช้ pad adapter สวมทับเข้าไปก็จะกลายเป็น 6 นิ้วทันที แล้วก็มีตัวด้ามจับมาให้นะครับ แล้วก็มีแปรงถ่านมาให้ด้านใน 1 คู่ ตามสไตล์ของ Shine Mate เลย แล้วก็อีกเรื่องสำคัญนะครับ ตอนนี้ Shine Mate นะครับมีการเลเซอร์เรียก serial number เครื่องนะครับไว้ใต้เครื่องทุกเครื่องเลยนะครับ เป็นการเลเซอร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะติดไปกับตัวเครื่องเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องของการบริการหลังการขายการ service นะครับการเช็คล็อตอะไหล่ต่างๆนะครับทางบริษัทพิมุตออโต้เนี่ยจำหน่ายมานานกว่า 20 ปีในประเทศไทยนะครับรับรองนะครับเรื่องของคุณภาพการบริการหลังการขายเนี่ยสามารถมั่นใจและก็เชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับโดยสรุปนะครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องขัดสีรถโรตารี่ที่ใช้ในงานอู่สีหรือคาร์แคร์นะครับ EP809 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพนะครับความทนทานการรับประกันบริการหลังการขาย แล้วก็ฟังก์ชันที่จัดมาให้เต็มพร้อมแป้นขัดรุ่นใหม่คุณภาพสูง แล้วก็ accessory pad อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยลูกค้านะครับสามารถเข้ามาทดลองขัดนะครับ เข้ามาทดลองใช้งานได้ที่โชว์รูม Shine Mate ประเทศไทยเลยนะครับ เราจะมีเครื่องขัดทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ให้ลูกค้าได้ทดลองเพื่อความมั่นใจก่อนการตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับ หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Shine Mate ประเทศไทยหรือว่า Shine Mate Global ก็ได้นะครับ จะมีรีวิวจากยูทูบเบอร์ทั่วโลกเลยนะครับที่มีการพูดถึงคุณภาพของเครื่องขัดสี Shine Mate นั่นเองนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน OSAKA99 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ Line ID @OSAKA99 ได้เลยค่ะ